สวัสดีค่ะ วันนี้สามีนิดจะพาไปช้อปปิ้งในเมืองแถวบ้านนะคะ เราจะไปเดินเล่นกันนิดหน่อยนะ วันที่อากาศไม่ค่อยดีนะคะ สรุปน้องซาร่าไม่มาด้วยนะคะ น้องซาร่าบอกว่าอยากอยู่บ้านให้นิดซื้อขนมไปให้นะคะเอ่อก็จะเป็น chips รสพาปริก้านะคะ น้องซาร่าชอบมากเลยเออนิดก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ แล้วนิดก็จะต้องไป Kaufland อยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าแม่สามีนิดเขาจะมาเนาะนิดก็จะต้องไปซื้อหมูสับ เอ่อเตรียมพร้อมนะคะนิดตั้งใจจะทำปอเปี๊ยะสดให้แม่สามีทานนะคะ ก็เป็นอะไรแบบง่าย ๆ แล้วก็เบาๆนะคะ อาหารเย็นของเราเอ่อส่วนตอนบ่ายเนี่ยนิดก็จะซื้อพวกกาแฟขนมเค้กเอาไว้นะคะ เขาก็มาถึงปุ๊บก็ทานได้เลยนะคะเอ่อน้องชายสามีก็จะมาด้วยนะคะ เราจะถึงในเมืองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวนิดพาเที่ยวนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้นิดอยู่ในห้างนอยอามาร์กนะคะ นิดมาซื้อหน้ากากอนามัยนะคะ เพราะว่าเออนิดเป็นคนชอบทาลิปสติกนะแล้วเขาชอบเปื้อนนะคะ ถ้านิดใช้แบบเป็นผ้ามันจะสกปรกนะ นิดกลัวว่าจะซักลำบากนะคะ นิดรู้สึกว่านิดใช้แบบเนี้ยสะดวกดีนะ นิดใช้ประมาณสองครั้งแล้วนิดก็ทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องอบนะ นิดรู้สึกว่า <laughs> มันสกปรกแล้วอะ จะไปซื้อในเรเว่นะคะ จะมีอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะ สามีนิดโทรศัพท์ ถึงแล้ว
Ja, ja.
Nimm du mal eine raus und für Sarah.
Oh, hier.
ซูชิสดๆ น่ากินมากเลย
Die da?
Ja, und da hinten mit Thunfisch, oder?
Welche? Die da.
Da hinten, ja. Oder die, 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 die an. มีอีกนะ แบบรวมก็มี ไว้ใช่เนาะ อันนี้ไหม นี่น่ากินไปหมดเลย เมื่อก่อนไม่มีสาขานี้นะ เพิ่งจะมีนะคะ สาขานี้ที่เรเว่ ช่วงที่เป็นพวกน้ำยาล้างมือที่นี่ก็ยังหมดอยู่นะคะ เหลือไม่กี่อันเองนะ หมดเยอะนะคะ แต่ยาสระผมเนี่ยมีเยอะนะคะ เรากลับมาจากซื้อของกันแล้วนะคะ ทั้งหมดก็อยู่ข้างหลังนิดเลยนะ ช่วงโคโรนานะคะ หลายๆอย่างก็ยังจำกัดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาล เดี๋ยวนิดให้ดูเลยนะคะ วันนี้ได้อะไรมาบ้าง นี่เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะคะ ร้านเรเว่นิดได้แยมมาหนึ่งกระปุกนะคะ ส่วนซูชิเด็กๆ แล้วก็นิดกินกันหมดแล้ว ซื้อมาสามกล่องแล้วนี่ก็คือใบเสร็จนะคะ นิดจ่ายไปทั้งหมด ยี่สิบสามยูโรสามสิบสี่เซนต์ ของร้านเรเว่แล้วก็จะมีของร้าน Kaufland นะคะ นี่ก็จะเป็นของร้าน Kaufland ทั้งหมดเลย ดูเหมือนจะไม่เยอะนะ แต่ว่าในใบเสร็จเนี่ยเยอะนะคะ เก้าสิบสองยูโรห้าสิบสองเซนต์ที่แพงอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อสัตว์เราเยอะนะคะ วันนี้นี่ซื้อหมูซื้ออะไรมาเยอะมากเลยนะ <laughs> มาดูอย่างแรกกันเลยนะคะ นิดได้หัวไชเท้ามาหนึ่งหัว นิดจะเอามาทำซุป แล้วก็ได้แตงกวามาหนึ่งลูก เห็นว่าสวยดีนะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ก็เลยซื้อมาตุนนะ ในตู้เย็นนิดยังมีอีกสองลูกนะคะ ก็ซื้อมาไว้เพราะว่าสามีนิดชอบกินแตงกวาสลัด ได้กล้วยมาสามลูก ลูกเล็กๆกำลังน่ารักเลยนะ พออิ่มนะคะ ซื้อลูกใหญ่ๆมาบางครั้งก็ต้องให้สามีช่วยกินครึ่งลูกนะ ชวิปชวับอันนี้จะเป็นสเปซี่ผสมน้ำส้มนะคะ นี่ซื้อมาสองขวดเพราะว่าเขาลดราคานะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ นี่เห็นเขาตั้งวางเยอะนะคะ ในร้าน Kaufland ก็เลยซื้อมา แล้วก็จะมี Griechische Joghurt อันนี้จะเป็นเชอร์รี่นะคะ แล้วก็จะเป็นรสส้มอ๋ออันนี้รสใหม่ นิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะยังไม่เคยลองนะคะ อันนี้จะเป็นรสส้มกับมาราคูย่านะคะ ก็จะเป็นผลไม้ชนิดนี้เลย Griechische Style นะคะ แล้วก็จะได้ขิงมานิดนึกอยากกินข้าวมันไก่นะคะ ได้ขิงออร์แกนิกมาหนึ่งแพ็คเลย เยอะนิดนึงนะคะ ก็ซื้อมาตุนเอาไว้เลยเนาะสลามี่สองห่อนะคะ น้องฟิโอน่าชอบมากเลยนะ ก็จะซื้อเป็นประจำมีราเซล อันนี้เขาลดราคานะคะ นิดซื้อมาสองขวดเลย ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะ เราชอบทำแซนด์วิชบ้างอะไรบ้างนะ นิดก็จะห่อขนมปังไปให้สามีทานที่ทำงานนะคะ ก็ซื้อมาตุนเอาไว้เลยเวโน่น้องซาร่าบอกว่าแม่ซื้อมาอีกนะ เพราะว่าที่บ้านจะหมดแล้วนะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายซื้อมาเยอะๆเลยนะ น้องซาร่าสั่งนะคะ นิดก็เลยได้มาสองอันนะ นี่ช็อกโกแลตนะคะ ข้างในก็จะเป็นครีม Haselnuss อร่อยมากเลยนะ เนี่ย มีสิบชิ้นนะคะข้างใน อันนี้ก็ได้น้ำส้มแบบสดมาสองขวดนะคะ อันนี้แบบมีกากใย เเวลาไปร้าน Kaufland นิดก็จะซื้อยี่ห้อนี้เลยนะคะ อร่อยเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเราก็ซื้อหลายยี่ห้อนะคะ แต่อันนี้ก็โอเคนะ ก็ซื้อมาสองขวด ต่อไปจะเป็นปลากระป๋องนะคะ อันนี้จะเป็นปลากระป๋องมะเขือเทศสามีนี้เขาซื้อมาห้ากระป๋องนะ แต่ว่าก่อนที่นี้จะออกจากร้าน Kaufland เขามีแบบว่ารับบริจาค นิดก็เลยเอาใส่ในตะกร้าบริจาคไปหนึ่งอันนะคะสำหรับเอ่อนิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ทันได้อ่านนะคะ ว่าเขาจะเอาไปที่ไหนนะคะสำหรับบริจาคนิดก็เลยเอาใส่ไปหนึ่งอันเท่านั้นเองมาที่เหลือสี่อันนะคะใบเสร็จก็จะอยู่ที่ห้าอันนะ <laughs> แล้วนิดก็ได้ Kinder Choco Fresh มาให้น้องซาร่ากับน้องฟิโอนานะคะ นี่ซื้อมาสองกล่องเลยเพราะเขาลดราคานะคะ ในตู้เย็นของทานเล่นเด็กๆเกลี้ยงเลยนะ อันนี้ก็เลยซื้อมาเสริมให้ Griechische Salat อันนี้จะเป็นอาหารเช้าสามีนี้นะคะ เขาชอบทานมากๆเลยนะจะเห็นเป็นประจำเลยนะคะ ช่วงนี้สามีนี้ซื้อบ่อยมากเลย ก็จะเป็นสไตล์กรีกเหมือนกัน แล้วก็จะมีบรูเจต้าแบบมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมี Quark แล้วก็แตงกวานะคะของ Hoffmann สามีนิดช่วงนี้ซื้อบ่อยนะ <laughs> สามอันนี้ แล้วก็จะมีไอศครีมวัฟเฟิลนะคะ อันนี้นิดซื้อมาเอาไว้ใส่เครื่องดื่มนะ ไม่ได้เอามาใส่ในไอศครีมนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆอยากกินก็ได้เหมือนกันนะคะ ซื้อมาครั้งก่อนเหลือ สอง อันสุดท้ายนะ อันนี้ก็เลยซื้อมาเพิ่ม ต่อไปก็จะเป็น mini Frikadellen นะ สามีนิดเขาซื้อมาเพราะเขาชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หมูนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังนะคะนี่ซื้อขนมปังมา สาม แบบนะคะ ก็จะเป็น Dinkel Toast ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งห่อ อันนี้ก็จะเป็น Weizen Fit Vital นะคะหนึ่งห่อ อันนี้อร่อยดีนะนิดก็ชอบนะคะ นานๆครั้งนี้ก็จะซื้อมาสลับกับอย่างอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นของ Bio Organic นะคะ อันนี้อร่อยนะนิดซื้อมาลองนะคะ ที่นิดให้ดูเมื่อเช้านี้นะ Bio Rusty นะ เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะนี่ก็เลยซื้อมา อันนี้อยู่ที่หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเลยนะคะ ราคาสูงนิดนึงแต่ว่าอร่อยนะ แล้วเขาก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยนี่กินครึ่งหนึ่งก็อิ่มแล้วนะ อร่อยมากเลยนะคะ นิดแนะนำเลยนะ น้องฟิวน่าชอบมากนะคะ chips ก็จะเป็นของ Lay's Sour Cream and Onion นะคะ นี่ นี่ซื้อมาให้น้องฟิวน่าสองห่อ แล้วก็น้องซาร่าสั่งนะคะ น้องซาร่าบอกว่าไม่อยากไปซื้อของด้วยแล้วแต่หนูอยากได้ ชิปอันนี้จะเป็นของโปรดน้องซาร่าเลยนะคะ นี่ซื้อมาให้น้องซาร่าสองห่อ แต่ว่าเวลาเราแกะทานกันทีเนี่ยเรากินด้วยกันทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็จะอยู่ได้ประมาณสองวันนะก็หมดนะคะ คือเราไม่ได้ให้น้องกินคนเดียวนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะว่าเออฟันน้องจะไม่ดีนะคะ ช่วงนี้น้องฟันหลออยู่แล้วนะ <laughs> สี่ซี่หน้านะคะ เริ่มเอ่อเริ่มหลุดแล้วเนาะแล้วก็จะมี Erdnuss นะคะหนึ่งห่อ อันนี้นิดชอบมากเลย พวกขนมที่ซื้อมาแบบขบเคี้ยวแบบนี้นะคะ คือไม่ได้ลดราคานะ ราคาวันนี้ก็เลยจะสูงนิดนึงนะคะ นิดซื้อมาตุนให้เด็กๆก็เลยเอ่อเยอะนิดนึง แล้วก็จะมีหมูสับนะคะ แม่สามีนิดเขาบอกว่าจะมานี่ก็ว่าจะหมักให้แม่สามีนิดกินนะคะ ก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดเออนิดจะใช้หนึ่งแพ็คนะคะ หมักเอาไว้เลย แล้วก็จะมีเอออันนี้จะเป็นหมูกับเนื้อส่วนอันนี้จะเป็นหมูนิดซื้อมาแช่แข็งเอาไว้นะคะ เพราะว่าในตู้แช่แข็งนิดไม่มีเลยอย่างที่บอกเนาะนี่ไม่ได้ซื้อมาตุนก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าหมดนะ กินทุกวันนะคะทำนั่นทำนี่กิน นี่ก็จะเป็นหมูผสมเนื้อวัวเหมือนกันนะคะ ซื้อมาสองแพ็ค เนื้อหมูหนึ่งแพ็ค แล้วก็มีเอ่อ ปีกไก่นะคะหนึ่งแพ็ค แล้วก็มีน่องไก่บนแบบไม่มีกระดูกนะคะ นี่นี่ซื้อมาตั้งใจจะเอามาทำข้าวมันไก่หนึ่งแพ็ค เพราะว่านิดมีอยู่ที่บ้านอีกประมาณสัก สองสาม ชิ้นน่าจะประมาณนั้นนะคะเอ่อแบบ มีหนังแล้วก็ไม่มีกระดูกนะคะแบบนี้ Puten Hackfleisch มาสองห่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คละห้าร้อยกรัม อันนี้เลยนะที่นิดเอามาทำลูกชิ้นคราวก่อน อร่อยนะ นิดรู้สึกว่าเออไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ ระหว่าง ไก่งวงสับกับหมูสับนะคะ นิดว่าเขาอร่อยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะคะ ได้มาสองห่อ แล้วนิดก็ได้ตับวัวมาหนึ่งแพ็คนะคะ นิดตั้งใจจะซื้อตับหมูนะ แต่ว่าไม่มีนะคะ นิดก็เลยเอานี้มาทดแทน ตั้งใจจะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ คิดว่าน่าจะแทนได้นะ ไม่แน่ใจว่าจะเหม็นคาวหรือเปล่านะคะ ก็เลยซื้อมาหนึ่งห่อมีนิดเขาได้ลูกอมมะนาวมาหนึ่งห่อนะคะ เขาจะเอาไว้ในรถนะคะ นี่สงสัยลืมเอาออกนะ ก็เลยติดมาด้วย แบบเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาหั่นแล้วเป็นแผ่นบางๆนะ นิดได้มาหนึ่งแพ็คเพราะว่านิดตั้งใจจะเอามาเอ่อ ทอดกินหรือไม่ก็เอ่ออบหมักย่างคือมันได้หมดเลยนะคะ นิดยังไม่แน่นอนว่านิดจะเอาทำอะไรนะ แต่นิดเห็นปุ๊บนิดก็หยิบมาหนึ่งแพ็คแล้วนิดก็ได้ช็อกโกครัวซองมาหนึ่งห่อนะคะ ในนี้จะมีสี่ชิ้น อันนี้แบบใหม่นะ อันเก่าจะเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบเอ่อมี Haselnuss ครีมอยู่ข้างในนะคะ ก็จะมีเอ่อ เป็นแบบ Stück ด้วยนะคะ เป็นแบบชิ้นเล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะ ก็ตามภาพเลยนะคะ อาจจะเห็นบนภาพนะ นี่เลย ถ้านิดดูไม่ผิดเขาลดราคาด้วยนะคะ นี่ก็เลยซื้อมาหนึ่งห่อสำหรับเอาไปปั่นจักรยานกินปิกนิกกันนอกบ้าน แล้วนิดก็ได้ Weizenmehl มาสองห่อนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อ Typ สี่ศูนย์ห้า อันนี้จะเป็นแป้งที่นิดทำขนมปังทำขนมเค้กเอ่อทำซาลาเปาได้ทุกอย่างเลยนะคะ แป้งชนิดนี้นิดแนะนำนิดนึงนะ ของ Kaufland เขาก็จะถูกอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่น่าจะประมาณ สามสิบห้า เซนต์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตากุหลาบแดงหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยราคาสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าเหมือนกันดูข้างล่างตรงนี้นะคะ เขาจะเหมือนกันเขาจะมีหลายชนิดนะคะเอ่อ Typ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นู่นนี่นั่นอะไรก็คือมันมีเยอะนะ เราต้องดูเอ่อตรงนี้นะคะ ที่เยอรมันเขาจะต้องดูเบอร์เนาะนิดก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะ ที่เมืองไทยเขาก็จะเป็นแบบเป็นชื่อเรียกเลยเนาะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แล้วก็ได้น้ำตาลทรายมา สอง กิโล ต่อไปได้ Erdnüsse หรือว่าถั่วลิสงนะคะมา สามห่อ อันนี้จะเป็นแบบไม่มีเกลือนะคะ แบบคั่วแล้ว แต่ว่าเวลานี้จะทำสาคูไส้หมูนี้จะเอามาคั่วให้เขาดำกว่านี้นะคะ หรือว่าเหลืองๆเลยนะ จะได้หอมๆนะคะ นี่ซื้อมา สามห่อนะคะ เพราะว่าจะทำไส้เอาไว้นะ แล้วก็แช่แข็งเอาไว้นะคะ เวลาอยากทำก็จะเร็วแล้วก็สะดวกดี เมื่อกี้นิดข้ามไปนะคะ สามีนิดได้Kartoffelsalat มาหนึ่งกิโลอีกแล้วนะ ไม่รู้สามีเขาชอบอะไรนะคะ เขาซื้อบ่อยมากๆเลยนะคะ ของ Kaufland แล้วก็จะมีNudeln Barilla เขาลดราคานี่ซื้อมาสามกล่องเลยนะคะ มีแบบเอ่อห้ามิลหรือเปล่าเนี่ยเขาจะมีเบอร์บอกอยู่นะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบที่ฉีดก๊อกน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สามีนิดได้มาอีกแล้วหนึ่งอัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ประมาณนั้นนะคะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้กับสามีนะคะ จริงๆ แล้ววันนี้เราไปหลายร้านเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อไม่เห็นแล้วนะที่เหลือนะคะ ก็จะมีDöner มีร้านเบเกอรี่นะคะเอ่อแล้วก็ร้านซูชินะ เพราะว่าพอนี้กลับถึงบ้านเนี่ยเราก็ตั้งโต๊ะกินกันก่อนเลยนะคะ เป็นอาหารเที่ยงกินด้วยกัน พอกินกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็มาทำคลิปท้องอิ่มก่อนนะคะ ถึงจะทำงานได้จะได้มีแรงเนาะ สำหรับพวกเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวนี้รีวิวให้ต่างหากอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเยอะเกินไปนะคะ คลิปหนึ่งก็จะยาวนะคะทำให้ทุกคนเบื่อในการรับชมนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ